เป็นเรื่องที่เราจัดการเองได้นะโดยที่ไม่ต้องไปใช้ บริการของหมอของยามากเกินไป ไม่ว่าเราจะ แก่หรือเจ็บหรือป่วยเนี่ยเราจัดการเองได้ ซึ่งอามาเองก็พยายามเดินตามหลักอันนี้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจทีนี้ผู้ประพฤติธรรมหมายถึงว่า รักษาในส่วนที่ ทั้งธรรมทั้งสองประการคือทั้งที่รูปธรรม นามธรรมนะถ้าหากว่าเออรักษาแต่นามธรรมรักษาแต่ใจ แต่กายไม่รักษานี่ก็ไม่ได้เพราะกายก็เป็นธรรมหรือว่ารูปธรรม จิตก็เป็นธรรมหรือว่านามธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม หมายความว่าธรรมทางกายก็ เราประพฤติธรรมทางกายประพฤติธรรมทางจิต ธรรมมันก็ต้องรักษาเรา ไม่ให้เราได้ แก่ได้เจ็บได้ป่วยได้ลำบากเพราะการเกิดแก่เจ็บตาย น่าจะรักษาอย่างนั้น แต่การที่เราประพฤติธรรมแล้วธรรมจะรักษาเราครบถ้วนหมายความเราก็ต้องประพฤติให้ ให้ครบนั้นด้วยประพฤติในส่วนกายก็คือการดูแลกายให้ ครบถ้วน ถ้าหากว่าเราดูแลจิตเป็นก็ต้องดูแลกายเป็นเพราะเรื่องจิตเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มาก กายเป็นเรื่องหยาบๆเป็นเรื่องที่สัมผัสได้ง่ายทำไมจะรักษามันไม่ได้ บางคนว่าปฏิบัติไปเรื่องกายเรื่องกายเป็นเรื่องของ ธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตามันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามธรรมชาติของมัน อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปเสียเวลาอะไรกับกาย ซึ่งทัศนคติแบบนี้มาไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงแตกดับตลอดเวลา ท่านทั้งหลายจง มีสติสัมปชัญญะ เตรียมสติสัมปชัญญะเอาไว้ให้พร้อมเสมอ เพื่อที่จะจัดการกับความเสื่อมเหล่านี้ ให้มันเสื่อมช้าลงเพื่อจะการดับการตายเหล่านี้ให้มันช้าลง ไม่ใช่ปล่อยให้มันเสื่อมมันแก่มันเจ็บมันตายโดยที่เราไม่ทำอะไรกับมันเลยเนี่ยนี่ถือว่าประมาทนี่ท่านสั่งเอาไว้เลยนะขยะวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะเมื่อรู้ว่ามันเสื่อมมันแก่มันตายเนี่ยจะปล่อยให้มันเสื่อมมันแก่มันตายไปต่อหน้าต่อตาโดยที่จัดการอะไรมันไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ พอถึงเวลานี่พาตัวไปกินยาหาหมอตัวเองจัดการตัวเองไม่ได้เนี่ย แล้วทำที่เราปฏิบัติ เอาไปไว้ไหนเราไม่รักษา ก็ต้อง คิดกันนะเรื่องนี้ ดังนั้นเองก็มาเห็น ครูบาอาจารย์ที่ท่านแสวงหามาตลอดชีวิตเนี่ยพอในบั้นปลายเนี่ยท่านใช้เวลาเผยแพร่ในสิ่งที่ดีๆไม่นานเท่าไหร่ท่านก็ต้องมา เสียเวลากับการแก่การเจ็บการตายแต่ถ้าหากว่าเราจะบอกว่า ให้คนอื่นรักษาก็ไม่ได้ตัวเองต้องรักษาตัวเอง แล้วมันก็จะพิสูจน์ว่าเออทำมารักษาคนจริง รักษา ผู้ปฏิบัติจริงคนอื่นเขาก็อยากปฏิบัติธรรมบ้างเออปฏิบัติธรรมแล้วมันสบายทั้งกายทั้งใจนะ ไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยไม่ค่อยไข้ค่อยหนาวพอปฏิบัติธรรมคนก็อยากปฏิบัติ แต่คนปฏิบัติธรรมแล้วทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งไข้ทั้งหนาวเป็นประจำเนี่ย เขาก็บอกเออนั่นคนก็เริ่มปฏิบัติธรรมไม่เห็นว่าเขาจะสบายอะไรยังเป็นทุกข์ยังเจ็บยังป่วยตายอะไรนี้ มันก็จะอ้างได้ แต่ถ้าเขามองในแง่คนนั้นปฏิบัติธรรมรู้สึกเขาไม่ค่อยมีปัญหาชีวิตนะร่างกายเขาก็ดีจิตใจเขาก็ดี มาทำงานได้เยอะช่วยเหลือพวกเราได้เยอะอะไรเงี้ยเขาก็อยากปฏิบัติเพราะมันเห็นอานิสงส์ที่เป็นรูปธรรมก่อนนะ ดังนั้นก็จึงอยากจะให้พวกเราเข้าใจกันอย่างนี้ว่ามันจะเป็นการเผยแพร่ในตัวหรือว่าบอกให้รู้ ว่าเออมันดีอย่างนี้นะมัน สบายอย่างนี้นะบอกให้รู้ก็ทำให้ดู ทำให้ดูหมายถึงว่าเรา ทำได้ในสิ่งที่เราเราบอกเนี่ยไม่ใช่บอกไปเปล่าเปล่าแต่ตัวเองทำไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่บางคนส่วนใหญ่มันไม่ได้สอนกันไป แต่ว่าไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองสอนคือทำที่ตัวเองสอนไม่ได้แล้วก็ไปบอกให้คนอื่นทำตาม อย่างนี้ก็เรียกบอกให้รู้ แต่ไม่ได้ทำให้ดู แต่เราปฏิบัติแล้วต้องทำให้ดูได้เป็นตัวอย่างได้ทำให้ดูอยู่ให้เห็น อยู่อย่างไรที่จะ ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์อยู่ให้เห็น บอกให้รู้ทำให้ดูอยู่เห็นทำให้เป็น หมายความว่าทำอะไรก็ ก็เป็นนะหมายความว่าทำเป็น ไม่ใช่ทำเป็นทุกอย่างหมายความว่าเราจะพูดก็เป็นเราจะทำก็เป็นเราจะคิดก็เป็น ทั้งทำให้คนอื่นเป็นด้วยทำให้คนอื่นฝึกคนฝึกคนอื่นให้เป็นได้ด้วยทำให้เป็นทำให้เขาเป็นทำให้เราเป็นได้ด้วย ทำให้เป็น บอกให้รู้ทำให้ดูอยู่ให้เห็นทำให้เป็นข้อสุดท้ายก็เย็นให้สัมผัสอันนี้วิธีการเผยแพร่ของพ่อเทียน เย็นให้สัมผัสหมายถึงว่าไม่ ไม่มีความเดือดร้อน กับปัญหาต่างๆนะอะไรจะเกิดขึ้นในโลกนี้จะพลิกผันวุ่นวายสับสนยุ่งเหยิงอะไรก็ยังสบายอยู่ ไม่เห็นว่าจะลำบากเดือดร้อนไปกับเขาเนี่ยก็เลยเย็นให้สัมผัส ดังนั้นเราก็ฝึกอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันจน จนเป็นนิสัยอานิสงส์ก็ไม่ใช่ว่าจะได้จากคนอื่นก็จะได้จากตัวเราเราเกิดมาเพื่อแสวงหาความสุขแสวงหาความไม่ทุกข์ แต่เมื่ออะไรที่มันทุกข์มันมันไม่สุขเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีแก้ลักษณะหาวิธีแก้ทุกข์ ไม่ให้มันทุกข์เนี่ยคือภาคภาวนาการภาวนาเราพยายามเนี่ย เพื่อที่ค้นหา รากรูทหรือเหตุของความแก่ความเจ็บความตายเหตุของปัญหาต่างๆซึ่งมัน เหตุมันลึกนะนี่ถ้าหากสมมุติว่า เรารู้ในระดับกายเนี่ยมันก็ยังไม่พอ แม้แต่ระดับกายเองก็ต้องมีตั้งหลายชั้นนะที่เราสวดมาเมื่อกี้ รู้ชั้น เรื่องนอกก็เรื่องลมหายใจรู้ชั้นที่สองรู้เรื่องอิริยาบถสี่ รู้ชั้นที่สามก็รู้เรื่องอิริยาบถย่อยรู้เรื่องที่สี่ก็รู้อาการสามสิบสอง รู้ชั้นที่ห้าก็รู้เรื่องธาตุสี่รู้ชั้นที่หกก็รู้เรื่องของอสุภะสิ่งไม่ดีต่างๆในร่างกายที่มันเสื่อมตลอดเวลาก็ต้องรู้ รู้ถึงหกระดับในร่างกายหกชั้นด้วยกันเนี่ย การภาวนาก็จะทำให้เราพัฒนาเซนส์ คือความรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยให้ละเอียดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปรู้ในส่วนที่ลึกลงไปส่วนที่แก้ไขไปต้องอาศัยความละเอียดอันนี้ในแง่ของกายรูปธรรมนะ เหมือนกับ เราใช้ไฟเนี่ย ถ้าไฟสว่างขนาดนี้ความร้อนขนาดนี้แค่ เท่านี้องศาก็พอถึงร้อยองศา แต่ถ้าหากว่าสว่างกว่านี้ต้องใช้ความร้อนสูงกว่านี้ หนึ่งร้อยองศาไม่ว่าต้องสองร้อยองศา ถ้าหากว่าจัดการกับสิ่งที่เข้มแข็งกว่านี้ละเอียดกว่านี้สองร้อยไม่พอสามร้อยขึ้นไปนะ สมมติว่าจะเอาไฟมาหุงข้าวต้มแกงไฟจากถ่านไฟจากฟืนก็สำเร็จแต่ถ้าจะเอาไฟนั้นมาเผาหินเผาดินให้เป็นผงนะ แค่ไฟหุงข้าวต้มแกงร้อยองศาไม่พอแล้ว แล้วใช้เวลาสั้นๆไม่พอแล้วต้องใช้เวลายาวหรือเอาไฟนี้ไปตัด เหล็กอย่างเงี้ยจะเอาไฟฟืนไฟไฟฟ้านี่ไปตัดไม่ได้ใช้ไฟอุณหภูมิสูงขึ้นไปอีกเป็นไฟแก๊สอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนกันตัวรู้เราเหมือนกันมันจะต้องเข้มแข็งแหลมคมลึกลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไป เห็นส่องเห็นในสภาวะที่ละเอียดลงไปละเอียดลงไป โดยอาศัยเซนส์ อาศัยความรู้ความรู้สึกตัวนี่เป็นเสมือนพลัง ที่มันมีความแหลมคมลึกลงไปตามลำดับเขาเรียกว่าจากไฟธรรมดาก็เป็นไฟ น้ำมันไฟฟ้าไฟแก๊สไฟแสงเลเซอร์ไฟ แสงสแกนอะไรลงไปตามลำดับซึ่งนั้นเป็นวัตถุเขาก็ยังพัฒนาได้ไปตามลำดับ แต่ในแง่ของจิตก็เช่นเดียวกันมันก็ต้องพัฒนาได้ที่เรามาลำดับ เป็นญาณญาณนั้นญาณนี้ ญาณ นามรูปปฏิเฉทญาณสัมมัชนญาณไปเรื่อยๆจนไปถึงญาณสิบหก มรรคญาณปุรวญาณปัจเจเวคขณญาณสิบหกพัฒนาไป ถึงรายละเอียดต่างๆแล้วก็ได้เห็น สภาวะจิตตั้งแต่ เรากล่าวไปวันก่อนที่วัดดอยเห็นตั้งแต่ คือพัฒนาตัวญาณปัญญานี้เพื่ออะไรเพื่อให้มีความแหลมคมและแสงสว่างที่ สว่างลึก เพื่อไปส่องดูว่าใน กายเนี่ยมันมีอะไรบ้างเป็นชั้นๆไปเช่นว่า ความสบาย เป็นชั้นที่หนึ่งความไม่สบายเป็นชั้นที่สอง ภาวะที่ทั้งสบายและไม่สบายไม่สบายปนกันอยู่เป็นชั้นที่สาม ไอ้ชั้นที่หนึ่งความสบายเนี่ย มันก็กินลึกเข้าไปอีกความสบายที่เราไปเกี่ยวข้องกับจิตมันกลายเป็นความ พอใจ ละเอียดลงไปนะพอเราดูความสบายกายเนี่ยเราก็ดูได้ง่ายใช่ไหมสบายเป็นนี้แต่เราไปพอใจในความไม่สบายอีกมันเกิดชั้นที่สองขึ้นมาเราก็ดูมันอีกโอ้ความ พอใจนี่เป็นยังไงพอสบายกายมันเกิดพอใจ แล้วก็อยากจะให้ความสบายเนี่ยมันอยู่ได้นานๆตามหาความสบายเป็นชั้นที่สามแล้วก็เพลินในความสบาย เป็นชั้นที่สี่ แล้วก็อยากจะให้ความสบาย มันมากกว่านี้ความพอใจ มันมากกว่านี้ เป็นชั้นที่สี่จนไปถึงเขาเรียกว่า อาสวะชั้นอาสวะที่เรียงให้ได้เห็นในวันก่อนว่าตั้งแต่สุขเวทนาโสมนัสเวทนาชั้นที่สอง ชั้นที่สามนันทิชั้นที่สี่กามฉันทะ ชั้นที่ห้ากามตัณหาชั้นที่หก กามราคะชั้นที่เจ็ดโลภะชั้นที่แปด โลภานุสัยชั้นที่เก้า กามุปาทานชั้นที่สิบ อาสวะ อากามาสวะ ลึกลึกลึกลงไปเพราะฉะนั้นท่านเรียกว่ากิเลสเรียบหยาบกลางละเอียด กิเลสหยาบก็คือ มันกลายมาเป็นราคะ กิเลสอย่างกลางก็คือ ตัวตัณหากิเลสอย่างละเอียดก็คือตัวอาสวะ ในความ ความสบายเนี่ยมันพัฒนาเป็นหยาบกลางละเอียดลงไป พอมาในส่วนที่เป็นความไม่พอใจบ้าง ความไม่สบายกายพัฒนายังไงส่วนนั้นนั่งไปแล้วไม่ไม่สบายกายมันหนักมันหน่วงมัน เจ็บมันเมื่อยมัน หนืดมันเหนียวมันร้อนมันเร่าเนี่ย เป็น ทุกขเวทนาที่หยาบใช่ไหม แต่สุขเวทนานี่ละเอียดใช่ไหม อ่าละเอียดพอมันหยาบขึ้นมามันไม่สบาย หยาบ มันก็มีชั้นพัฒนาชั้นของมันอีกเช่นความไม่สบายกายมันหนักปวดตรงนั้น ยอกตรงนี้ขัดตรงนี้ ผลออกไปทางจิตเป็นไง ความไม่สบายใจความไม่สบายใจเราเรียก โทมนัสสเวทนาแต่ความสบายใจเราเรียกถ้าใจไปเอาด้วยเขาเรียกว่าโสมนัสสเวทนาใช่ไหม แต่ถ้าความไม่สบายกายความทุกข์ทางกายเนี่ยพอเราเอาใจไปเอาด้วยมันเรียกว่า โทมนัสสเวทนาความไม่พอใจความไม่พอใจก็จะปฏิ พัฒนาเป็นอะไร เป็นปฏิฆะหงุดหงิด อึดอัดขัดเคือง ปฏิฆะพัฒนาเป็นอะไร พยาปาทะ พยาบาทผูกความ ผูกใจกับความไม่ ความไม่พอใจอันนั้น จะทำไงจะทำไงกูทำไงกูเอายังไงหาทางคิดพยาปาทะ พยาปาทะออกมาเป็นตัวโกธะ เป็นโทสะ มาเป็นตัว มานะ มาเป็นโทสานุสัยเป็นมานานุสัยเป็น อัตวาทุปาทานเป็นภวาสวะลงไปละเอียด เห็นไหมเพราะนั้นในส่วนหยาบเราพัฒนาเป็นสามขั้นตอน หยาบกลางละเอียดหยาบก็คือ ตัวตัวหยาบก็มันก็คือตัว โทสะ ตัวกลางของมันก็คือมานะ ตัวละเอียดของมันก็คือตัวภวาสวะ นี่ในส่วนที่เป็น ความไม่สบายกายนี่นะความอึดอัดทางกายเนี่ยแต่พอเราขาดสติตามรู้มันพัฒนา ลากลึก ลากลึกลงไปเป็นสิบสิบรากอะ แต่เราจะส่องมันเห็นไหมในการพัฒนาตัว ถ้าเราไม่ฝึกสติสัมปชัญญะปัญญาให้ปาณีตให้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆไอ้การที่จะมามองการพัฒนาการให้มันอย่างลึกลงไปให้ถึงขั้วเนี่ยยากยาก เพราะฉะนั้นเราถึงได้ตกเป็นทาส มันเหล่านี้ตลอดแล้วพอใจที่จะเป็นทาสมันด้วยนะ เพราะเราไม่มีปัญญาที่จะไปเห็นว่ามันมาจากไหนพอมันมาแล้วมันก็มายึดจิตยึดใจเราเลยนะแต่เราก็ทนไม่ได้ต้องตามมัน อยากได้อยากได้อยากได้ ก็เราวิ่งหาเงินวิ่งหาเงินแล้วก็ทุกข์ทุกข์เราพอได้มาก็ทุกข์กับการได้มาอีกแล้วทีนี้ เมื่อก่อนเราอยู่ที่ไหนก็กินที่ไหนกินได้พอได้มาแล้วมันต้องมีการปกปักรักษาต้องมี ตำรวจต้องมีกุญแจต้องมีกฎหมายเพิ่มขึ้นมา ทรัพย์สินแต่สมัยที่เราไม่มีเงินไม่เห็นจะลำบากพอมีเงินแล้ววุ่นวาย มีทรัพย์สินแล้วก็ต้องทุกข์ในการรักษาทุกข์ในการแสวงหาทุกข์ในการบริหารทุกข์ในการที่จะต้อง เฉลี่ยแบ่งปันอะไรที่จะให้มันพอดีเนี่ยมันยาก ดังนั้นในสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เรามองไม่เห็นเพราะว่าเราไม่เห็นต้นเหตุของมันว่าการที่เราไป มีความสบายแล้วก็ไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ความไม่สบาย เราก็ต้องการความสบายมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราไม่มีความสบายทางกายเราก็ปฏิเสธผลักดัน วิ่งหนีกลบเกลื่อน หาทางหลบเลี่ยงไม่ไม่อยากจะให้อยู่ไม่ความสบายแทนที่เราจะมีสติเข้าไปเรียนรู้ศึกษาว่าเพราะเหตุใดมันจึงไม่สบายกายไม่สบายกายมันคืออะไรแต่พระพุทธเจ้าบอกทุกต้องตาม รู้ทุกต้องรู้ทุกต้องศึกษาทุกต้องเข้าใจใช่ไหม แต่คนทั่วไปที่ไม่ได้ปฏิบัติทุกต้อง หลบทุกต้องเลี่ยงทุกต้องหนีทุกต้องผลักต้องดันทุกต้อง ฆ่าต้องข่มทุกต้องปฏิเสธ ทุกต้องไปให้พ้นอะไรอย่างนี้เราก็ไปดูอย่างนั้นเสียมันก็เลย พัฒนาต่อไปไม่ได้เพราะเราหนีมันอ่ะเราไม่ได้เผชิญมันแต่ในแง่ของ อริยสัจทุกต้อง กำหนดรู้ ต้องใช้ปริญญาปริญญายะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าการเจริญสติสมาธิปัญญาเนี่ยต้องทำตลอดเวลา เพื่ออะไรเพื่อจะไปรู้ถึงเหตุคือสมุทัยของ ทุกข์เนี่ยให้ลึกขึ้นลึกลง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  จนกระทั่งเรายิ่งรู้ลึกเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งสามารถเข้าไปแก้ต้นเหตุของทุกข์ได้เร็วขนาดนั้น เมื่อเราสามารถเข้าไปแก้ต้นเหตุของทุกข์มันก็จะ ลด ความทุกข์ทรมานที่มันจะกินเวลายาวนานให้น้อยลงจนไม่ทุกข์เลยเพราะเราแก้ต้นเหตุ ใช่ไหม แก้ที่ต้นเหตุของมันพอสมมุติว่าไฟเนี่ย มันจะไหม้บ้านต้นเหตุมาจากอะไร ต้นเหตุของมันก็คือ เราไม่ระวังจุดเสี่ยงไฟมันจะช็อตตรงไหนเราไม่ระวังหรือว่า ไม่ขีดฟงขีดไฟหรือไฟที่เราจุดอะไรไว้ที่ไหนหรือตั้ง กาน้ำต้มน้ำไฟฟ้าไว้ที่ไหนจุดเตาแก๊สทิ้งไว้ที่ไหนเราไม่ค่อยใส่ใจ พอมัน โอเวอร์ขึ้นมาปั๊บประมาทขึ้นมาปั๊บไฟไหม้บ้านอย่างน้อยก็ไหม้ก้นกาละลายไปหลายกาเลยใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นอ่ะ เขารู้ว่ามันทุกข์มันทำให้ร้อนเนี่ยเราก็ประมาทต่อความทุกข์อันนั้นเราไม่ดูแลในที่สุดมันมา burn มันเผามันมาทำลายทรัพย์สิน คือร่างกายของเรา ร่างกายที่เป็นทรัพย์สินนะ ร่างกายก็ พอมันถูกมัน burn มันเผามันทำลายปั๊บร่างกายเขาเริ่มเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เริ่มต้นจากเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวเป็นเจ็บเป็นปวดไปไปเรื่อยๆนี่บ้านเราถูกเผาแล้ว นะเผาไปเรื่อยๆแต่เราไม่รู้สาเหตุมาจากอะไร พอไปเป็นหนักๆเผาหนักๆเราทนไม่ไหวทำไง วิ่งไปหายาไปไปกินยาไปหาหมอก่อน เดี๋ยวก็ต้องเสียค่าบริการตรงนี้ไปเรื่อยๆแหละทุกซ้ำสองซ้ำสามไปอีกไหนต้องต้อง ซื้อค่าประกันชีวิตซื้ออินชัวรันซื้อประกันหมอไปหาหมอไปหายา ไปอย่างเนี้ยอันนี้คือเราไม่รู้จักวิธีต้นเหตุ ถ้ารู้ต้นเหตุว่าโรคเนี่ยมันจะเวลาถึงที่สุดมันจะออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็รีบแก้มันซะ เพราะเหตุของมันส่วนใหญ่เราไม่รู้ว่ามันมาจากอะไร อย่างเป็นมะเร็งเนี่ยเพื่อรู้ขั้นที่สี่ เอาตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งที่สองคุณไปอยู่ไหนคุณทำไมไม่รู้นะหรือเบาหวานเนี่ยพอเป็นเรื่องอาการมันแสดงหนักแล้วเอามันเริ่มตั้งแต่เบาหวาน หมอก็ให้ความรู้ให้รู้ว่าต้นเหตุมาจากอะไรเยอะแยะใช่ไหม พระก็บอกว่าเบาหวานมาเริ่มจากอะไรก็บอกแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจ อันนี้คือเรียกว่าเรา เลินเล่อประมาทต่อเหตุ ดังนั้นการมาปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะมารู้สิ่งที่เป็นต้นเหตุของทุกข์ตั้งแต่ ตื้นที่สุดไปถึงลึกที่สุด นะ แล้ว อันนั้นคืองานภาวนา อันนั้นคืองานมีศาสนา อันนั้นคืองานมีวัดมีวาอารามอันนั้นมีงานคือครูบาอาจารย์ท่านมีสิ่งเหล่านี้เพื่อให้มารู้สิ่งนี้ ไม่ใช่มีวัดมีวาอารามมีศาสนาไปเพื่ออะไรถ้าไม่มารู้จักสิ่งนี้มีความหมายอะไร ใช่ไหมการนับถือกราบไหว้ครูบาอาจารย์ถ้าไม่ไปบอกสิ่งนี้กับเรามีความหมายอะไรใช่ไหมอืม เพราะฉะนั้นเราต้องคิดนะ เราทำอะไรไปวันๆเราต้องหาความหมายเพราะเวลามันผ่านไปเราคืนไปไม่ได้เราไปทำอะไรที่ไม่มีความหมายไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตเนี่ย เราอย่าเสียเวลากับมันนะ ดังนั้นเองก็ อยากจะให้จริงจังกับเรื่องนี้คือศึกษาเหตุของทุกข์นั่นแหละที่ว่าจริงจังนะ ตอนนี้ฉันรู้แค่นี้เหตุของทุกข์เนี่ยเหตุของทุกข์ไอ้ความไม่สบายใจ มันเกิดขึ้นฉันก็แก้มันได้ระดับนี้ แต่ทำไมความไม่สบายใจจึงมาเกิดกับฉันบ่อยๆถ้าแก้มันแล้วทำไมไม่เด็ดขาดล่ะ ทำไมวันนี้ไม่พอใจเรื่องลูกพรุ่งนี้ไม่พอใจเรื่องแฟน มะรืนนี้ไม่พอใจเรื่องเพื่อน วันต่อไปไม่พอใจเรื่อง นายวันต่อไม่พอใจเรื่องคนร่วมงาน ก็ตัวเดียวกันนะคือความไม่พอใจเนี่ยแต่มันย้ายฐานไปเรื่อยๆใช่ไหม คุณก็ไปจัดการไอ้พวกพวกลูกพวกเมียพวกผัวพวกนายพวกบ่าวพวกไพร่พวกคนงานแต่คุณไม่ได้จัดความจัดการความไม่พอใจของคุณนะ ความไม่พอใจก็ติดตัวคุณเลยคุณเดียวก็ไป <coughs> โกรธคนไม่พอใจคนเป็นร้อยเป็นพันมันจบไหม ไม่จบใช่ไหมเพราะนั้นพอคุณจัดการต้นเหตุของความไม่พอใจของคุณออกเสียเนี่ย ไอ้การที่จะไป เอาสิ่งเหล่านี้มาทำร้ายตัวเองคือความพอใจหรือเราถูกเราทำร้ายคนอื่นเอาความไม่พอใจไปให้เขามันก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้น มันสาเหตุมันง่ายๆ ในความพอใจเหมือนกัน ความพอใจเกิดขึ้นคุณไม่มีสติกำหนดรู้ไม่มีปัญญาเข้าไปรู้แจ้ง คุณก็ทำตามความพอใจพูดตามพอใจกินตามพอใจดูตามพอใจเล่นตามพอใจรักตามพอใจ มันก็จะพัฒนารากของความพอใจลึกไปเรื่อยๆแล้วใครจะมาสนองความพอใจของคุณได้จบ คุณจะมีลูกกี่คนมีเมียกี่คนมีสมบัติเท่าไหร่มีบ้านช่องหอเท่าไหร่มี เพื่อนเท่าไหร่มันจะพอคุณก็วิ่งหาสิ่งเหล่านี้สิใช่ไหม แล้วคุณก็บอกว่าทุกข์ อ๋อ เพราะนั้นปฏิบัติกรรมฐานก็เพื่อไปดึงเอาความพอใจออกเสียเนี่ยแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่รับภาระไม่ต้องไปรับภาระ เลี้ยงดูมหาศาลตลอดชีวิตไม่ใช่ชาตินี้เท่านะถ้าคุณเอาความพอใจออกจากใจไม่ได้ไม่ใช่ต้องรับใช้ ความพอใจในชาตินี้นะชาติหน้าชาติชาติต่อไปคุณก็ต้องทำอีก แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ นี่คือสาเหตุว่าเราต้องมี คอร์สในการภาวนา เพื่อที่จะไปรู้สาเหตุของทุกข์ที่ลึกลงไปตามลำดับ ทั้งกายด้วยทั้งจิตด้วย นะ เพราะนั้น สำหรับคนที่ไม่สนใจเรื่องนี้เราบอกแล้วไม่สนใจคุณจะไม่สนใจปล่อยให้เขาไปตามเรื่อง แต่เราต้องพยายามก่อนเผื่อว่าเขามี วาสนาบารมี เมื่อเราพยายามหลายครั้งเมื่อพยายามหลายคราวแล้วเขาก็ยังไม่สนใจคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาเขา ใช่ไหมอย่างคุณมีเพื่อนโอ้เพื่อนคนนี้ดีเหลือเกินแล้วก็มีพื้นฐาน แต่คุณก็บอกเขาไป บอกเขาไปหลายครั้งเขาก็สนใจนิดหนึ่งเพื่อเอาใจคุณเท่านั้นเอง แต่ในเมื่อเขาเป็นเพื่อนที่ดีจริงใจถ้าเราบอกสิ่งที่ดีที่สุดเขาเขาติดตามเขาศึกษาโอเค เราก็ยอมเสียเวลาเขาให้เวลาเขาได้ลักษณะอย่างนี้ เพราะชีวิตของเรามันชีวิตใครชีวิตมันนะตายไปไม่ใช่ว่าเออเราเคยเป็นลูกกันไปเกิดด้วยกันเคยเป็นผัวเป็นเมียกันไปเกิดด้วยกันเป็นพ่อเป็นแม่ไปเกิดด้วยกันไม่ใช่ไปใครไปมันนะ เพราะนั้นเลยไปเสียเวลาสร้างบุญสร้างบาปกับคนรอบข้างได้ไงเพราะเราไปเสียเวลาสร้างบุญสร้างบาปเขาเนี่ยผลบุญผลบาปติดตามเราไปด้วยอาศัยคนเหล่านี้เนี่ยมันไม่คุ้ม นะ มันไม่คุ้มดังนั้นต้องต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน ป้องกันเลยไม่ใช่ป้องกันคนอื่นมายุ่งกับเราไม่ใช่ป้องกันความรู้สึกพอใจไม่พอใจไม่ให้มาครอบงำจิตของคุณ คุณจะไปป้องกันเหตุภายนอกข้างนอกคุณทุกคนมันยาก เราควบคุมไม่ได้เพราะเป็นอนัตตา ใช่ไหม แต่เรา จัดการกับต้นเหตุของเราได้ จัดการต้นเหตุความโลภความโกรธความหลงที่เป็นของเราเราจัดการได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายเรื่องโลภโกรธหลงของคนอื่น แต่เรามีสิทธิ์ที่จะก้าวก่ายจัดการโลภโกรธหลงของตัวเองได้ตรงนี้คือความหมายของการปฏิบัติธรรม ใช่ไหม ถ้าเราปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาไปแล้วเนี่ยไม่เข้าไปรู้เรื่องไม่เข้าไปแจ่มแจ้งไม่เข้าไปจัดการกระรากรู้เหล่านี้ได้เนี่ยคุณอย่าเสียเวลา ไม่ว่าสำนักไหนก็ตามครูบาอาจารย์ไหนก็ตามอย่าเสียเวลา นะที่มันดีทำให้หลงทางอีกต่างหาก เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของเสียสมบัติเยอะแยะกันไปหมดนะพระศาสนาก็มีปัญหา ทั้งทั้งสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านสอนมาดีมากที่สุด แต่ว่าเราก็ได้รับผล จากสิ่งที่ท่านค้นพบได้น้อยมาก เพราะว่าเราไม่ ไม่เข้าไปศึกษาถึงรากถึงรูทของปัญหาต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนนะ เราจึงเรียกบุคคลที่มาสนใจหลังนี้เป็นคนประเสริฐ หรืออริยบุคคลใช่ไหมคุณประเสริฐถึงสี่ระดับประเสริฐระดับคุณแก้ไขเหตุของทุกข์ได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ถือว่าประเสริฐถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราเรียกว่าพระโสดาบัน แต่คุณจัดการรากรูทของทุกข์ให้สิ้นซากไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เป็นคนประเสริฐได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า อริยบุคคลขั้นสกิทาคามี ใช่ไหมคุณจัดการรากรูทของความทุกข์หมดไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอริยบุคคลขั้นที่สามเป็นอนาคามีใช่ไหม คุณจัดการรากรูทของความทุกข์หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากใจ ขั้นสูงสุดเลยเป็นพระอรหันต์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเราถามตัวเองว่าเราจัดการต้นเหตุของทุกข์ทางกายทางใจหมดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมเอาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอใจแล้วใช่ไหมเอาแค่นั้นก่อน อย่างน้อยเราจัดการเหตุของทุกข์ของเราได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามองเห็นฝั่งแล้วว่าเราจะไปถึงจุดสุดท้ายได้แน่นอนเราเริ่มมีมีเขาเรียกเข้าเส้นทาง เรียกว่าโสดาปัตติมรรค เข้าเส้นทางนี้แหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านเรียกว่าคุณต้องตามหาต้นทางตรงนี้ให้เจอ ต้นทางของการที่จะเข้าไปดับเหตุของทุกข์นี่ ต้นทางตรงนี้เขาเรียกอริยมรรคทางของผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐคือหมายความว่าไปเส้นทางเนี่ย แต่ถ้าเราไม่สนใจอย่างนี้อย่างจริงจังนะเราก็ต้องอยู่สามเรื่องเนี้ยไม่มากไม่มากกว่านั้น พอใจไม่พอใจ เฉยๆพอใจไม่พอใจเฉยๆวันหนึ่งอารมณ์ใจวนอยู่แค่นี้เดียวแต่รายละเอียดมันเยอะ พอใจหมื่นเรื่องแสนเรื่องไม่พอใจอีกหมื่นเรื่องแสนเรื่อง เฉยๆเองหมื่นเรื่องแสนเรื่องเรื่องแปดหมื่นสี่พันเรื่องวันวันหนึ่ง พระพุทธเจ้ามาบัญญัติเป็นแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ คือเรื่องนี้เท่านั้นนะ เราก็มาเรื่องของไตรลักษณ์ ถ้าจะไปต้นรู้ต้นเหตุของมันท่านเรียกว่าไตรสิกขา แต่ไอ้ต้นเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์เรียกว่าไตรลักษณ์ มีทางแก้อย่างเดียวคือคุณต้องศึกษาที่มันไตรสิกขา แค่นั้นไม่มากสามเรื่องแค่นั้นนะ แล้วไตรสิกขาท่านก็เอามารวบรวมเป็นคัมภีร์ว่าพระไตรอะไร ไตรปิฎก เห็นไหม ไปก็ไปสามเรื่องนี้แหละพระไตรปิฎก เรื่องของกายเป็นวินัยปิฎกเรื่องของจิตเรื่อง สุตตันตปิฎกเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้เป็นอภิธรรมปิฎก โอ้ คำสอนของพระพุทธเจ้า วิเศษมากแต่ว่าทำไมเรา นับถือพุทธศาสนามาครึ่งค่อนชีวิตเรายังไม่แจ่มแจ้งเราเอาเวลาไปไว้ที่ไหน น่าคิดนะ อืมน่าคิดทีเดียวนะ ดังนั้นเราจึงประมาทต่อไปไม่ได้ละเพราะว่า ภพชาติเรามันมันจะยาวนะจะทำไงให้มันสั้นขึ้นมาก็มาสนใจเรื่องนี้ มันก็ไม่ยากอะอย่างที่เราพูดกันทุกวันนะคุณใส่ใจต่อการเคลื่อนไหวของคุณทุกขณะทุกวิธีก้าวแค่นี้มันเริ่มต้นแค่นี้ง่ายๆแต่ปัญหามันก็คือว่าคุณใส่ใจต่อสิ่งนี้ยาวแค่ไหน ผมใส่ใจมันก็ไม่แต่ผมทำได้แค่ห้านาทีไม่พอนะ ใช่ไหมแต่เวลาคุณคิดอ่ะเอาต้นเหตุของทุกข์มาใส่ตัวคุณคิดเป็นชั่วโมงอ่ะ แต่คุณรู้สึกตัวแค่ห้านาที มันไม่แมทกัน อันนี้คือปัญหาว่าเอ๊ะฉันก็ปฏิบัติธรรมแล้วนะทำไมฉันแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ คุณสร้างปัญหาตั้งชั่วโมงแต่ว่าคุณแก้มันห้านาทีไปแก้มันได้ไงก็ต้องแมทกันในแง่ของเหตุและผลนะ ดังนั้นเรื่องนี้มาก็มั่นใจว่า